ได้ภาพแล้วใช่ไหม
ได้พาไปกลับบ้านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วพี่จ๊อบเดินคนเดียวนะ
โถเอ้ยเนี่ยคาเฟ่สวยๆเยอะนี้เป็นร้านอาหารนะครับร้านอะไรสักอย่างหนึ่งขายของ มันมีร้านอาหารมีร้านอะไรพวกนี้เพียบเลยครับ
จ๊อบเห็นอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ผมจ๊อบเจตวิชาญชวดีนะครับ เป็นช่างภาพ street ทำโปรเจกต์ Bangkok Eye ไปทั่วกรุงเทพมาแล้วนะครับ ห้าสิบ เขต ในรายการนี้ที่ชื่อว่า DoStreet Now ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปท่องเที่ยวทุกๆที่เลยนะครับ ในสายตาช่างภาพ street ว่าเราจะมองมุมไหนถ่ายอะไรกันบ้าง แล้วก็ไปมีของอะไรกินบ้าง มีอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เป็นรายการพูดคุยทั่วไปด้วยเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามชมนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดินกับใครครับเนี่ย แอดเจม
ครับ ป่ะ
แอดเจม เอส พี ที นะครับ
เขาเดินตากฝน
อ่า เราเดินกันตรงไหนครับ
ทรงวาดครับ
ตรงมาก
ถนนทรงวาด
เออเลือกเดินได้สุดยอดมาก วันนี้มาฝนตกเลยนะ
หอบฝนมาหอบฝนเรียกฝนมา
ใช่ ยิ่งก็เดินได้อยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งไหม
ใช่
เออ เจอฝน
แล้วเมื่อกี้ไว้กิน
ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวอร่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อย
เตี๋ยวเนื้อ
จำชื่อร้านได้ไหม
อร่อย ที่ร้านเรากลับไปดูแป๊บนึง
เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตัดให้ดูว่าชื่ออะไร อร่อยมาก ต้องลองไปกินกัน ตอนนี้ฝนตกแล้ว เราจะทำยังไงกันต่อฮะ
เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เดินไปเรื่อยๆ ที่จริงฝนตกมันก็ดีเหมือนกันนะ
ดียังไง
นี่นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เรื่องดีของฝนตกเนี่ย ก็คือเราจะได้ นี่ข้างล่าง เอ้ย ไม่เห็น reflection เลยอะ
เห็นไหม
เห็นเมื่อกี้ถ้าตรงไหนน้ำท่วมนะ เราก็จะได้ได้เงาสะท้อนของที่พื้นถนนนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไว้หา เดี๋ยวไว้หา
นี่ไงซีนนี้
เออ ซีนดี ใช่เหรอ เออ เออ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ช่วงเย็นๆนี่คนก็ ก็จะเยอะในวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์เนี่ย ถนนทรงวาดจะเป็นถนนที่คนเขามาทำทรงกันเยอะ
ทำส่ง
คาเฟ่มันเยอะ
เข้าส่ง
ทำทำทรงทำทรง
อ๋อ
เออ เนี่ยคาเฟ่สวยๆเยอะ นี้เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งขายของ มันมีร้านอาหาร มีร้านอะไรพวกนี้เพียบเลยครับ น่ามา ส่วนวันธรรมดาเนี่ย ก็จะเป็นมีคนออกมาทำอะไร ออกมาแบบเหมือนเป็นแรงงานมาช่วยยกของครับ เก็บของ
ทำงานปะ
ทำงาน เอาของขึ้นลง ก็มีซีนให้ถ่ายอยู่เหมือนกัน
อืม
นี่ เนี่ยฮะ เห็นไหม ตรงนี้ก็ดี
เห็นนะครับ
ใช่ แล้วก็นี่นี่นี่จะมีพวกคาเฟ่พวกนี้เยอะครับ คาเฟ่เยอะมาก คาเฟ่เยอะมาก เหมือนเป็น
นี่รถผมอยู่นี่
เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของ
จริงๆผมเพิ่งไปล้างรถมาวันนี้เองนะ
ของวัยรุ่น อ๋อ รู้แล้วครับ เหตุของฝนตกเพราะว่าคนนี้ไปล้างรถมา
ผมเพิ่งไปล้างรถมาเองอ่ะฝนตกแล้ว
ปกติเวลาฝนตกเนี่ยถ่ายยังไงครับเจมส์ ถ่ายรูป street อย่างเงี้ย
ถ่ายเหรอถ่าย reflect ไหม
ชอบ reflect ใช่ไหม
อืม
เออไหนๆมันก็มีอะไรสะท้อนอยู่ที่พื้นแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวลองลองเดินดูก็ได้
เออ เออ
ตรงนี้มันมี
ตรงนี้มันดีไงฮะ
นี่ไงมันมี
มีอะไรมีอะไร
เฮ้ยมีคนข้าม ทันไหมวะ มันมีช่อง reflect นี้ไงเห็นไหม
เออ มันเป็นเส้นเลยเป็นเส้น
แล้วก็เดี๋ยว ไม่รู้อ่ะกำลังรอให้แบบคน เดินอย่างเงี้ย กางร่มสวย
เออได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเดินให้
ๆพี่ไปกางร่มแล้วพี่ก็เดินอย่างเงี้ยนะ
อ่าได้ได้ได้ <laughs> ใช่เหรอ เออ เป็นเส้นเลยนะ ตัวนี้เป็นเส้นเลย
เออ
ในวิดีโอตอนนี้มันสว่างใช่ไหมครับ เวลาเวลาเราถ่ายแบบนี้เราก็จะกดมืด
อ่า
อ่า แนวตั้งอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวดูดูภาพ
ทำไมต้องเป็นแนวตั้งพี่จ๊อบ
ทำไมตรงนี้ถ่ายแนวตั้งเหรอ
เออทำไมตรงนี้ต้องถ่ายแนวตั้ง
ทำไมควรถ่ายแล้ว แนวตั้งเฟรมมันแบบ มันจะเต็มเฟรมพอดี ยาวๆ คือถ้าเราถ่ายแนวนอนนะ แล้วทุกอย่างด้านข้างมันมืดอ่ะ มันก็มองไม่เห็นอะไรเลยอยู่ดีไง
อันนี้ให้ดู
พอ อ่า
ถ้าเป็นแนวตั้ง
อ่า ถ่ายออกมานะ
กับแนวนอน
มันก็ได้คนละ mood นะ
ใช
เออ แล้วแต่ว่าถ้าถ้าแนวนอนเนี่ย
่
มี element อะไรมาเพิ่มมันอาจจะดีด้วยก็ได้
อืม
ต้องลองดูต้องลองดู
เฝ้าไหมอย่างงี้เฝ้าไหม
ฮะ
เฝ้าไหมเฝ้าคนเดินสวย
เฝ้าก็ดีนะ นานๆ นี่ เจอ mood ครับ เจอ mood mood ดีจังเลย แอมเจมถ่ายครับ
ๆอืม
ดูครับแอมเจม นี่ ตัวนี้ก็ดีนะ ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็น่าสนใจ ข้างล่างมี reflect น้ำเห็นไหมข้างล่างมี
อืม
reflect น้ำ มีไฟ สลัวสลัว ท้องฟ้าเป็นแบบ blue hour เฮ้ยกำลังดีนะ ตรงนี้ดี ถ้าถ้ากระจกตรงนี้มันขึ้นฝ้าด้วยนะ โอ้โห ฟินเลยนะ ใช้ได้
เอามาเปิดแอร์แรงกว่านี้วะ
เออ
เกี่ยวปะวะ
เออ เราไปจ่ายค่าแอร์ให้เขาสิครับ <laughs> เป็นไง เป็นไง สะท้อนดีไหม
สะท้อนดี มันเห็นคนคนในร้านเนี่ยแล้วก็ มีตรงนี้อะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวรอคนถ้ามีคนก็มาเดินตรงเนี้ย
เออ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 เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู
นี่แหละท่านมันคือ
เป็นไงครับ เป็นไงครับเมื่อกี้
ฟินดีครับ
เออ ได้ภาพแล้วใช่ไหม
ได้พาไปกลับบ้านแล้วนะ
เออ เดี๋ยวเขากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วจำได้คนเดียวนะ
โถเอ้ย ทิ้งกันนะ ทิ้งกันนะ นี่ใครพามา <laughs> ชวนมาเนี่ย
<laughs> ไอ้นี่ดีอันนี้พูดดี
มาแล้วครับ มาแล้ว
รอแค่คนทางขวาเขาแบบให้เห็นเฟรมก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ได้แค่เนี้ย
ไม่มีแล้วไม่มีคนแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
last chance ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง
ไม่ได้
ได้ไหม
อ่า
ไม่ได้ เนี่ยนะครับ เวลาถ่าย street การถ่าย street คือการยอมรับความผิดหวังฮะ ถ่ายไปแล้วก็จะผิดหวังไปเรื่อยๆ อืมเมื่อกี้ข้างหน้าตรงนู้นมีก่อสร้างกันด้วย
อืม
ก่อสร้างแสงสวยมากข้างในข้างในตึกครับ ช่วงนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
อ่าหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งก็ปลาโพเพ พะโลพะเล
พะโล้เลยเหรอ
เอออร่อยอร่อย <laughs> อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วเนี่ย
เพิ่งกินมานะยังหิวอยู่
เออเดี๋ยวเราก็เดินไปดูครับข้างหน้ามันมีอะไรบ้าง ก็น่าสนใจแล้วก็
รีเฟกตรงนี้ได้ไหม
reflect เหรอเออเนี่ย reflect บนหลังคาเนี่ยบนหลังคาได้ไหม เออบนหลังคาได้ไหม
มันเห็นไม่ชัดอ่ะ
อ๋อ อะไรที่มันมีสีแดงเนี่ยมันก็ มักจะดีครับดีเสมอ
ดีเสมอ เฮ้ยไฟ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 
โอ้ โน่นโอ้โหเอ้า ได้ไหมอะไรไหมตัวนี้ เขามาเร็วเกินไปฮะ เราหาเฟรมไม่ทัน โอ้โหอย่างนี้พี่เสียเปรียบนะเนี่ย
พี่เออ
พี่ถือวิดีโอด้วยเนี่ยโอ้โห
พี่ถือไว้นะ
นั่นนี่ ต้องปักไว้สักที่หนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยตรงนี้เขาเลิกก่อสร้างแล้วอ่ะ
เขาปิดแล้วเหรอ
อดอด ปิดปิดปิด
อืม
เขาปิดแล้วเข้าไปไม่ได้แล้วครับ
ห้ามรถ
ไป เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปท่าน้ำราชวงศ์
มันคือดอกอะไรมันหอมดีนะ
เนี่ย ดอกกระดังงา
ใช่เหรอ
ใช่นี่ดอกกระดังงาเฮ้ยนี่สะท้อนตรงนี้เห็นไหม มี มีดอกกระดังงาตรงนี้มันจะ บางคนจะหอมบางคนว่าฉุน
ผมว่ามันหอมดีนะ
อ่า
มันไม่ใช่ดอกจำปีจำปาอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่บ้านพี่เคยปลูกอยู่ ก็ มันจะหล่นมาแบบนี้ฮะก็ ต้องดมบ่อยๆเจมส์มัน
ไม่ผมว่ามันหอมดี
เออเออก็อาจจะหอมก็ได้
เพราะมันหอมดี
เออดมบ่อยๆพี่บางทีรู้สึกว่ามันฉุนไง อ่านี่เล็งใหญ่เลยครับเล็งใหญ่เลย
อันเนี้ย แม่
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ไล่ใช่ไหม
ไม่ได้อะไรไม่อะไรไม่อะไร ยังเป็นเจ้าของรถ โถ่เอ้ย
แต่มันไม่มีคนเดินเลยนะ
เออแต่แต่จริงๆซีนตรงนี้ก็สวยจริงนะ
ยอมแพ้
แต่ก็ถ่ายไปก่อน
อืม
อืมชอบชอบ ท่าเรือ ราชวงศ์ ทางเดินลาด มีอะไร
มีอะไร
เขา จะเอาของของ
ตรงนู้นนะนะ
ใช่เราเราน่าจะไม่มีอะไรมั้ง ไปเดินตรงนู้นกันเถอะ
ไป อยากเล่นอะไรกับคนขับแท็กซี่ปะเอ้ย ขับ ตุ๊กตุ๊ก
จอดเป็นระเบียบ
เออ ถ่ายเอามูดไฟกับฟ้าได้ปะ อันนี้พี่จ๊อบเห็นอะไรอ่ะ อ๋อ นี่พี่จ๊อบถ่าย แสงที่มันสะท้อนหน้า คุณลุงนะ เดี๋ยวให้ดูนะ
โอเคไป ชอบชอบผ้าใบอะผ้าใบมันบางทีมันทำให้แบบ มันมี foreground แล้วได้ element อะไรที่มันแปลกขึ้นถ่ายตรงๆมันก็ถ่ายได้อะแต่ว่า เราเราเป็น street ไง
อืม
เราเป็น street เราต้องขออะไรสักนิดนึง เจมส์ถ่ายอะไรเนี่ย มันคืออะไร เมื่อกี้เจมส์พยายามถ่ายอะไรครับ
ตอนแรกเห็น เห็น อะไรวะ ไฟในไฟในห้องเนี่ย
อ๋อ
มีลุงนั่งอยู่
อ่าฮะ
แล้วพยายามให้มันเห็นศาลพระภูมิตรงนู้น
อ๋อตรงนู้นด้วย
เออแต่ทีนี้เลนส์ที่ติดมาคือห้าสิบ
โอ้โห ห้าสิบโอ้โห
แคบไปหน่อย
โถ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  เสียใจด้วยนะครับ พอดีผมถือสามห้าฮ่า
<laughs> มา
อ่ะถือ
เออ เออ อะไรอย่างงี้ เขาถอยหน่อยเขาถอยหน่อย
อ่าต้องถอยพอเลนแคบก็ต้องมาถอยอะเนาะ พกมาสองเลนก็ได้นะเจมส์
อืม
ไม่มีใครว่า
มันหนัก
อืม <laughs> อ่า
<laughs>
แอดเจม in action นะครับ
เออ เนี่ยมันแคบ <coughs> มันแคบแล้วมันไม่เห็นตรงนี้อ่ะ นะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
มันไม่เห็นตรงเนี้ย
อ่าเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มีคนหนึ่งถือสามห้ามิลอยู่ครับ
มาครับ เปลี่ยน เปลี่ยนที่ครับ เปลี่ยนที่มาครับ
<laughs> โอ้ยมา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 สลับ
เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ เฮ้ย
อ่าโอ้โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอครับ
เออ under ให้ได้ไหม
เดินอีกหน่อยอ่ะเดิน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 เฮ้ยคนเดินข้างหลัง เดินเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
สบายครับ อ่ารอคนเดินข้างหลัง เฮ้ยเด็กเขา ดูเขาแบบ
อืมคนเดินมาเลย คือที่เห็นตอนแรกมันเป็น อันนี้ ช่องตรงนี้ถ้ามันเป็น silhouette ได้ กับตรงนี้ที่จะมีคน ตรงนี้ จับมือจับมือ จับมือ
ได้แล้วมีเด็กด้วย
มีรถจักรยานด้วย อืม
มันมีสุขาแล้วเป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายด้วย
อ๋อ
แล้วแบบเมื่อกี้เขาเดินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องกลับไปดูว่าได้หรือเปล่า เมื่อกี้ก็จะมีรูปกราฟิกสุขา มีรูปผู้หญิงผู้ชายแล้วมีผู้หญิงผู้ชายเขาเดินกัน ก็ดูน่าสนใจ ถ้ามันดูjuxtapose กันได้ก็ดี น้ำขึ้นพอดี
อันที่จริงก็ไม่ได้เอาห้าสิบมาหรอก
ครับ โหจริงๆแสงสวยเลยนะเนี่ยช่วงเนี้ย ท้องฟ้าสวย นู่นนู่นเรือข้างหลังแบบ แค่ดู reflection
เนี่ย
เท่ดีนะ
เออเลยประชันสวยดี
เออ จริงๆมันถ่ายช่วงเวลาแบบนี้มันก็ดีอยู่อย่างตรงที่ มันได้
ไม่ร้อน
<laughs> มันไม่ร้อน <laughs> ตัวไม่ดำ <laughs> แล้วนอกจากนั้นก็เนี่ยครับ มันก็จะได้มูดบรรยากาศแบบเย็นๆ
อ๋อมันเรื่องเรื่องดำนี่ไม่ห่วงแล้ว
อ๋อก็พอๆกัน พอๆกัน
ดำ
<laughs> พอๆกัน ก็จะได้เรื่องเรื่อง mood แล้วก็ Blue Hour เนี่ยก็จะดี เพราะว่าถ้าถ่ายแล้วเห็นท้องฟ้าสีฟ้าๆถ่ายหลังจากนี้มันก็จะมืดเกินไป มันจะดำ แล้วไม่ค่อยสวยฮะ ช่วง Blue Hour นอกจากที่ท้องฟ้าจะฟ้าแล้วเนี่ย ร้านรวงอะไรต่างๆ พวกนี้เขาก็จะเปิดไฟกันด้วย ที่ไหนก็เปิดไฟก็จะเปิดไฟ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เอฟเฟกต์ของ การที่ไฟมัน glow ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ก็มันเป็นไปได้ลองมาถ่ายช่วงเวลาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็ช่วงเย็นๆเนี่ยแหละครับพระอาทิตย์กำลังตก น่าสนใจดี ถ่ายตรงไหนก็ได้ที่มีท้องฟ้านะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินไปอีกที่หนึ่งกันดีกว่า สองไฟเลยเหรอ
ต่อไป
<laughs> สองไฟมีสองไฟด้วย ไปกันครับ
ได้ไหมเนี่ย เราเดินตามเส้นนี้ไปนะ
ลองดู เออเดินตามตรงกลาง เดี๋ยวพี่ช่วยดูข้างหลังให้ อ่าอันนี้ street
แต่เขาเดินเขาเดิน ไอ้เหี้ย
street ของแท้
แม่ อ่ะแล้วรอแล้วรอ
ของแท้เลยครับ อ่า นี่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  ดูรถให้ ดูรถให้
ก็สวยดีนะ
เออตัวนี้ reflect สวยดี มันสะท้อน
เขารังเกียจประดอกไม้ด้วย
ใช่ มีดอกไม้ มีเส้น นำสายตาพุ่งเข้าไปข้างใน เฮ้ย ได้ไหมตรงนี้ ลุ้นเดินเข้ามา
สีเหลืองมันไม่ชัดอ่ะ
ลองดู
ได้ดิ
ลบไหม ชัตเตอร์แบบช้าๆหน่อย
ให้เขาเดินเป็นแบบ
วืดวืด
อืม เขาวืดหรือเราวืดวะเนี่ย
อาจจะวืดทั้งหมด เฮ้ย นี่นี่มีถือร่ม
เอาเมื่อกี้ได้กดปะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว มีถือร่มถือ
เออนี้น่าจะดี
อันนี้กลัวอะไรวืดวืดไหม
ไม่เอาหนังสือได้ปะ
ไม่เอาหนังสือเหรอโอ้ยอย่างเงี้ยเหรอแค่นี้พอแค่แดงๆนิดเดียว
เออได้ปะ
แดงๆนิดเดียว อยากได้แดงๆข้างบนอ่ะ
อ๋อ
นั่น
อืม เฮ้ยสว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 ย
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีมาอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยมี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 เจมมาไทย
ไม่มีแล้ว เฮ้ย ไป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 
เฮ้ยไม่ต้องดูกันไม่ต้องดู
เนี่ยผมติดรถว่ะ เนี่ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ฝนตกอีกแล้ว
มัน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 ฝนตกกันตอนแรกวะ <laughs> เออเดี๋ยวเราลองดู อ้าวครับ วันนี้มาเดินทรงวาดเป็นยังไงครับ ชอบปะ
ชอบ
ชอบ mood ไหน mood ไหน mood เย็นนี่ mood เย็นตอนนี้ก็ดีนะ mood เย็นหลังฝนตกก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
เออ ผมว่ามันมันดีเพราะ เขาบอกว่าอะไรวะ จะบอกว่าดีก็ไม่ใช่ดีทั้งหมดเพราะมันไม่มีแดดนะแต่พอฝนตกมันก็ดีอีกแบบ
อืม ใช่
นะ
เพราะฉะนั้นเวลาถ่าย street อ่ะ ก็มันค่อนข้างที่จะพิจิตไม่ได้เลยว่าแบบอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
พอ พอเรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็พอฝนตก แล้วก็ แอบไปหลบกินข้าวก่อนสักพักหนึ่งพอออกมาปุ๊บบรรยากาศข้างนอกก็เปลี่ยนไปเลย
ไปกินข้าวแต่ไปกินข้าวเมื่อกี้ก็อร่อยนะ
เออโชคดีนะแถวนี้ร้านอาหารเยอะร้านอาหารเยอะร้านข้าวเยอะ
เออ
แล้วก็จะมีพวกคาเฟ่เยอะ
สาวเยอะ
ถ้า ถ้าเสาร์อาทิตย์มาเนี่ยก็จะมีสาวๆมีคนมามาถ่ายรูปทำทรงกันเยอะอยู่พอสมควร
สาวเยอะ
ก็ ถ้าถ้าจะมาทำทรงนะ ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยวันเสาร์อาทิตย์แนะนำมาก
อืม
วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนพวกทำงาน พวกร้านคาเฟ่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากมาแล้วแบบคาเฟ่ว่างๆ ก็มาวันธรรมดาได้นะฮะ
เขาเปิดใช่ไหมธรรมดา
เปิดเปิดเขามีเปิดมีเปิด มีหลายร้านเปิดเคยมาเดินด้วยเหมือนกัน ก็พยายามลองเดินตามซอกซอยครับ มันจะมีอะไรร้านอะไรแปลกๆ ร้านลับเพียบแถวนี้เต็มไปหมดเลย
ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ไม่รับแล้วล่ะ
<laughs> มีเยอะแยะ
คนน่าจะทะลวงทะลุหมดแล้ว
ใช่ใช่เนาะแล้ววันนี้ happy ไหมได้ได้ซีน street
happy ครับ เดี๋ยวรอรอไปดูรูปแล้วกัน
อืม รูปก็ ปกติไม่ไม่ค่อยได้มาเวลานี้เนาะเวลาเย็นๆหลังฝนตกมีพื้นสะท้อนน้ำแบบเนี้ย
ว่า
เออ ก็รู้สึกดีไปอีกแบบหนึ่ง
รู้สึกดี ไม่ร้อน มาตอน
<laughs>
เย็นๆฝนตกไม่ร้อน
หลังฝนตกหลังฝนตกที่จริงฝนตกก็
เอ อ
มันเปียกอะ เนาะ
ก็อาจจะหารองเท้าที่ลุยฝนได้
ลุยๆหน่อยลุยๆหน่อย
เออลุย
ช่วงนี้หน้าฝนนะเนาะแล้วก็พยายาม
อืม
หารองเท้าอะไรที่มันลุยได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
เออ ก็แล้วแต่สถานการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
โอเคสำหรับ อี พี แรก รายการนี้ตอนนี้ยังไม่มีชื่อเลยเนี่ย
อืม
ระหว่างตอนพูด เดี๋ยว เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปคิดชื่อกันอีกทีนึง โอเค <laughs> เขามีชื่อแล้วเขามีชื่อแล้วเขาคิดว่าอยากเอาชื่อนั้น
แล้วก็ไป
เดี๋ยวดูดูก่อน
ก็เออไม่จะบอกว่า เราไม่ต้องมีชื่อรายการก็ถ่ายถ่ายลงไปเออถ่ายถ่ายไปลงไป
เราถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรารู้ เดี๋ยวเรารู้กันว่ามันเป็นยังไง โอเคครับ
เออ
ก็วันนี้ทรงวาดสนุกดี
นะครับ
แล้วก็ลองมาถ่ายกันนะครับ เจอกันครับบาย
นะครับบ๊ายบาย